สวัสดีค่ะนะฮะ เรียนผู้สนใจเข้าร่วมชมคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันรองศาสตราจารย์ดร.วิยดากรเห็นกลางบุตรนะคะ เป็นตัวแทนของโครงการวิจัยนะคะ ที่ได้รับทุนจากสวกนะคะ มานำเสนอ ผลของโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาภัณฑ์เสริมอาหาร น้ำส้มจากผงนะคะ แต่ก็ งานวิจัยของเรานะคะพัฒนาจากน้ำส้มจากทุกคนอาจจะสงสัยว่าน้ำส้มจากคืออะไรนะคะ น้ำส้มจากคือน้ำส้มสายชูหมักจากน้ำตาลจากนะคะ ก็คือพืชจากนะคะจะมีน้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลมะพร้าวนะคะเป็นพืชตระกูลปาล์มนะคะ เราพัฒนาจากน้ำส้มสายชู น้ำส้มจากเนี่ยค่ะ ให้มาเป็นผงนะคะ เพื่อที่ผงที่ได้เลยค่ะนะคะ จะสามารถที่จะไปพัฒนาต่อนะคะ ให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลักษณะอื่นๆ หรือแม้กระทั่งนะคะนำกลับมาละลายให้กลายเป็นน้ำส้มจากเหมือนเดิมได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังจากโครงการวิจัย ซึ่งเราก็ทำได้สำเร็จค่ะ ในงานโครงการวิจัยนี้นะคะ เราได้ผลสำเร็จนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือเราได้อนุสิทธิบัตรนะคะ เรื่องกรรมวิธีการผลิตผงน้ำส้มจากนะคะ ที่ ขึ้นทะเบียนอนุสิทธิบัตรไปแล้วเมื่อปี 2565 นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะ เราก็ได้ตีพิมพ์ในวารสารนะคะ ที่เป็นวารสารนะคะ ควอไท1นะคะ ในฐานข้อมูล Scopus นะคะ เรื่อง การทำน้ำส้มจากผงค่ะ มาดูเรื่องจากนะคะ จากหรือว่าชื่อวิทยาศาสตร์หรือว่า Nypa fruticans นะคะ เป็นพืชตระกูลปาล์มนะคะ ที่พบมากนะคะ พื้นที่ที่ปลูก เรียกว่าปลูกไม่ได้สิคะ มันขึ้นเป็นพืชประจำถิ่นนะคะ ที่พบได้มากในแถบชายเลนนะคะ ที่เป็นผืนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็คือจะเป็นที่ตำบลขนาบนาค อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มีเกือบ 5,000 ไร่ค่ะนะตามแผนภูมินะคะ จะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ แถบของนะคะอ่าวไทยค่ะ ต้นจากนะคะ ก็เมื่อ มีนะคะ ลูกจากนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติเราตัดออกมา ทุกท่านน่าจะเคยกินน้ำลูกจากนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการน้ำตาลจากอะค่ะ เราสามารถที่จะตัดนะคะ ตัวงวงจากนะคะ ก็จะลองเอาน้ำตาลจากที่มา ซึ่งน้ำตาลจากสามารถใช้ทำผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นการทำน้ำตาลจาก ผงนะคะ หรือน้ำตาลปี๊บได้นะคะ แต่ของเรานะคะ มันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเขาเอาน้ำตาลจากนี่ค่ะ มาหมักนะคะ หมักให้กลายเป็น น้ำส้มจากนะคะ หรือ Nypa palm vinegar นะคะ ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวสามารถใช้ประกอบอาหารได้นะคะ น้ำส้มจากได้รับการพิสูจน์นะคะ ว่าเป็นอาหารสุขภาพนะคะ จากคุณสมบัติการตีพิมพ์หลายอันนะคะ ทั้งเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนะคะ การต้านอนุมูลอิสระนะคะ การเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อโรคได้ แล้วก็ยับยั้งการย่อยการดูดซึมไขมัน ซึ่งนะงานวิจัยของเรานะคะ 3 ตัวหลังเนี่ยเป็นงานวิจัยของกลุ่มวิจัยของเราเองนะคะ ที่ตีพิมพ์ ปัจจุบันนี้นะคะน้ำส้มจากนะคะถูกใช้เป็นแค่เครื่องปรุงอาหารรสเปรี้ยวนะคะอย่างเช่นการทำแกงส้มนะคะนี่คือน้ำแกงส้มนะคะ ที่เป็นอาหารท้องถิ่นของภาคใต้นะคะก็จะเป็นนะคะเอาปลากระบอกมาทำแกงส้มนะคะหรือการทำ น้ำพริกนะคะโดยใช้น้ำส้มจากก็จะทำให้รสชาติเปรี้ยวขึ้นมานะคะ ซึ่งราคาของน้ำส้มจากณปัจจุบันนะคะมีราคาถูกมากขวดที่ท่านเห็นนะคะประมาณขวดน้ำดื่มขนาดเล็กเนี่ยค่ะราคาขายไม่ถึง10 บาทนะคะซึ่งขาย10 บาทที่ตลาดเนี่ยนะคะลูก แม่ค้าเนี่ยไปรับมาจากชุมชนเนี่ยประมาณ 3-4 บาทค่ะก็ รสชาติดีแต่ว่าราคาถูกเกินไปค่ะนะเราก็เลยมีเป้าหมายเพื่อจะผลิตนะคะน้ำส้มจากเลยค่ะเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบนะคะซึ่งสามารถไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรูปแบบอื่นๆได้นะคะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขามีคุณสมบัติที่เป็นอาหารฟังก์ชันได้นะคะ แล้วก็ลองออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็หีบห่อของบรรจุภัณฑ์นะคะเพื่อให้เห็นว่านะคะมีความเป็นไปได้ในการพัฒนาต่อนะคะแล้วก็เรื่องของ การ นะคะศึกษาการระยะเวลาการเก็บรักษาค่ะว่าสามารถเก็บไว้นานๆเท่าไหร่นะคะของต้นแบบที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ทำการทดสอบนะคะฤทธิ์การยับยั้งการย่อยการดูดซึมไขมัน จากผงน้ำส้มจากที่เราทำขึ้นมาเพราะว่านะคะจะยังมีฤทธิ์เหมือนกับน้ำส้มจากที่เป็นรูปแบบของลิควิดหรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของการเกษตรของท้องถิ่นได้ค่ะ เราใช้เทคโนโลยีการผลิตนะคะที่คือเทคนิค spray dry นะคะเปลี่ยนน้ำส้มจากให้กลายเป็นผงนะคะเราสามารถเก็บไว้ได้นะคะณตอนที่เราทำการทดลองนะคะ180 วันนะคะน้ำส้มจากยังนะคะมีคุณสมบัติทั้งกายภาพและชีวภาพไม่เปลี่ยนแปลงนะคะนะเก็บได้ไม่น้อยกว่า180 วันณปัจจุบันนี้ ลองเก็บได้นะคะ1 ปีก็ยังสามารถที่จะนะคะใช้ได้อยู่ค่ะ ลักษณะผงที่ได้นะคะจะเป็นผงละเอียดสีขาวแกมเหลืองเล็กน้อยค่ะ ข้อมูลโภชนาการนะคะที่เรา นะคะเอามาเปรียบเทียบนะคะ กับ น้ำส้มจากผงของเรานะคะคือ NPV powder เปรียบเทียบกับตัว commercial vinegar powder อื่นๆนะคะที่ไม่ใช่น้ำส้มจากนะคะก็มีในท้องตลาดนะคะซึ่งบ้านเราจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าต่างประเทศจะมีนะคะจะเห็นว่านะคะของเราเนี่ยจะมีพวกนะคะ mineral ค่อนข้างสูงนะคะก็จะมีสารกลุ่มของโซเดียมนะคะมีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแมกนีเซียมและก็ zinc นะคะรวมถึงการมีวิตามินซีที่สูงมากค่ะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราค้นพบนะคะว่าน้ำส้มจากมีวิตามินซีสูงนะคะก็สามารถที่จะเอาไปเป็นส่วนหนึ่งของอาหารฟังก์ชันได้นะคะรวม ที่น่าสนใจอีกคือมันมีสารกลุ่มของ ฟีนอลิกอะค่ะซึ่งจะเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพนะคะที่มีฤทธิ์นะคะในการส่งเสริมสุขภาพหลายด้านนะคะอย่างที่พูดไปแล้วนะคะแล้วก็ด้วยความเป็นน้ำส้มนะคะน้ำส้มสายชูหมักค่ะก็จะมีนะคะ นะคะ acetic acid อยู่นะคะ สำหรับฤทธิ์ทางชีวภาพที่เราทำการทดสอบนะคะหลังจากเป็นผงเสร็จแล้วเนี่ยพบว่านะคะมีความเป็นพิษต่ำนะคะสามารถยับยั้งการย่อยการดูดซึมไขมันได้อยู่นะคะแล้วก็มีสารกลุ่มเฟนอลิกนะคะซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์นะคะซึ่งการยับยั้งการย่อยการดูดซึมไขมันของเขานี่ค่ะจะผ่านการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ pancreatic lipase นะคะ cholesterol esterase แล้วก็ cholesterol micellization นะคะกระบวนการการเกิด micelle นะคะแล้วก็ทำให้ยับยั้งการย่อยและการดูดซึมไขมันได้ดีค่ะ ก็นะคะอันนี้คือสิ่งที่สามารถที่จะบอกได้ว่าแม้ว่านะคะเปลี่ยนฟอร์มมาแล้วนะคะกลายจากน้ำเป็นผงนะยังมีฤทธิ์ที่สามารถทำเป็นอาหารฟังก์ชันได้ค่ะนะคะ เราทดลองทำนะคะในสเกลที่เล็กนะคะทำให้ต้นทุนนะคะทั้งการต้นทุนการผลิตน้ำส้มจากผงนะคะต้นทุนการ พ่นแห้งนะคะต้นทุนการบรรจุภัณฑ์และก็การออกแบบทั้งหลายรวมถึง นะคะมาคำนวณราคาต่อหน่วยนะคะตอนนี้ได้ที่188 บาทนะคะต่อ30 กรัมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากรณีในการผลิต ใน ขนาดโรงงานนะคะก็จะได้ราคาถูกกว่านี้ค่ะ นะกลุ่มเป้าหมายของการใช้ประโยชน์ในงานวิจัยนี้นะคะเราก็บอกว่านะคะผู้ที่จะนำไปใช้นะคะผู้บริโภคนะคะก็คือจะได้ผงน้ำส้มจากเพื่อสุขภาพนะคะสามารถพัฒนาไปเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรูปแบบต่างๆได้นะคะก็นะคะสิ่งที่เราคาดหวังนะคะก็คือว่านะคะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือสามารถบรรจุซองนะคะแล้วก็ละลายน้ำกลับมาเป็นเครื่องปรุงอาหารรสเปรี้ยวได้นะคะหรือแม้กระทั่งการไปอัดเม็ดนะคะแล้วก็ทำให้นะคะเปรียบเทียบได้กับพวกอาหารที่สามารถควบคุมน้ำหนักได้เนื่องจากเขายับยั้งการย่อยการดูดซึมไขมันเราไปทำเปรียบเทียบกับยานะคะก็มีฤทธิ์การทำงานที่ดีค่ะตัวนี้ก็อัดเม็ดหรือว่าอัดแคปซูลได้นะคะหรือรูปแบบอื่นๆนะคะที่เราเห็นก็คือการทำเจลลี่ gummy นะคะอันนี้เราทดลองทำแล้วรสชาติดีมากค่ะอร่อยมากนะคะอันนี้ก็เนื่องจากว่าเรามีวิตามินซีอยู่ด้วยนะคะนอกจากนั้นก็คือนะคะทำเป็นอาหารเจลลี่ในรูปแบบที่สามารถควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ ลักษณะผลิตภัณฑ์อื่นได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เกิดผลกระทบจากงานวิจัยนะคะก็คือมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของท้องถิ่นเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ชาวบ้านก็ได้รับการนะคะ ได้รับรายได้จากการทำป่าจากนะคะแล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์รวมถึงนะคะที่มากกว่านั้นก็คือการอนุรักษ์พันธุ์ต้นไม้นะคะจากในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็คืออยู่ในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ